ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็คงไม่ได้มาสรุป จากหนังสือนะ แต่ว่าจะมาเล่าเรื่องราวประทับใจ แล้วก็ สิ่งที่ได้บันทึกลงไปใน Diary นะครับผม ก็วันนี้ก็ไปเป็นพ่อค้าขายส้มเนาะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าแบบ impress เรามากอะแบบประทับใจอะคือมีแรงงานนะ ก็เป็นแรงงานน่าจะชาวมอญนะ เขาไม่น่าจะได้พูดภาษากัมพูชานะ เขาก็มาซื้อส้มเรา ซึ่ง ส้มเราถ้าเทียบแบบราคาประเทศไทยและเศรษฐกิจตอนนี้นะ1โลใช่ไหมอันนี้ราคาละ60นะที่เขาซื้อไปเนาะ ซึ่งเงิน60บาทของเขากับค่าแรงที่เขาได้เนี่ย มันรู้สึกมันแพงมากนะตอนที่เขามาซื้อผมยังแบบ อันนี้ไม่ได้ดูถูกแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นเราเราคงคิดนานๆหรือว่าเล็งไว้นานแล้วว่าเราต้องซื้อให้ได้สักวันเพราะผมก็เคยเห็นเขาแบบวนหลายรอบแล้วแต่คงแบบ ไม่กล้ามาซื้อแต่คราวนี้เขาตัดสินใจมาซื้อ แล้วตอนที่เราแบบชั่งให้เขานะเราก็แบบตอนแรกเราชั่งพอดีเราแต่เราก็แถมให้เขาด้วย ให้เขาเยอะ กว่าแบบแถมปกติเพราะเรารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เขาแบบอยากลองอะแล้วเขาได้ลองแล้วแบบมันคงแบบ รู้สึกประทับใจรู้สึกดีกับชีวิตเขาประมาณนั้นเนาะ ซึ่งมันเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเกิดกับผมหลายครั้งมากนะบางทีผมเจอแบบเด็กที่มาแบบกับพ่อแม่นะแบบ เด็กแบบผอมๆอะแบบไม่มีตังค์อะดูก็รู้อะแบบไม่มีเสื้อใส่หรืออะไรประมาณนั้นเลยนะคือเราดูออกอะแบบเหมือนย้ายถิ่นฐานครอบครัวมาบางทีผมก็ใส่ ส้มนะแบบราคาแบบต่ำๆเลยอะ ก็คือแบบเอาไปให้เขาฟรีเลยนะผมรู้สึกว่าแบบใครมาซื้อของเราเนี่ยหรือ อะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นการช่วยแบบทำบุญไปด้วยเนาะคือมันเป็นการให้ต่อเนื่องอะเมื่อคนหนึ่ง สนับสนุนเราป่ะเราก็ให้คนอื่นซึ่งคนที่ให้เราก็จะได้บุญไปด้วย มันเป็นอะไรที่แบบโคตรดีแบบโคตรประทับใจแบบ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะลองบันทึกเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันนะใส่ในสมุดของตัวเองนะ เมื่อวันใดที่คุณรู้สึกแบบ ท้อแท้หรือว่าอะไรอะหรือว่าคุณลองกลับมาเปิดดูดิ คุณจะมีกำลังใจอย่างมากเลยหรือว่าวันใดที่คุณเศร้านะ คุณเขียนมันลงไป แล้วคุณกลับมาดูอดีตของคุณ คุณจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมตอนนั้นเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรประมาณนี้ครับผมลองบันทึกดูนะ ตอนนี้ก็40เล่มแล้วไม่รู้จะถึง100ไหมนะก็ลองมา challenge นะโอเคครับผม ครับขอบคุณมากครับ